นั่นตัวสีแก่บ่เฮาสิ
วันนี้ ตัวแกะวันนี้มารีวิวครับเลื่อย ที่สั่งมาจาก
ด้วยแบตเตอรี่ไร้สาย
แบตเตอรี่ไร้สายจากเคอรี่นะครับเคอรี่
แบตเตอรี่มาส่งเพิ่งมาส่ง
ของ มากิต้า มาดูว่าจะเป็นมากิต้าแท้อย่างที่เขาเคลมมาหรือเปล่านะครับ ก็ แกะกันสดๆ แต่แนว โอ้ ใช่ไหมนี่
นี่ครับ
มาเป็นกล่องนะครับมาเป็นกล่องแต่ข้างในยังไม่เห็นโอเค
เดี๋ยวแกะดูข้างในเลยครับ
จะได้เป็นหลักฐานด้วยโอ้ตัวขนาดพอเหมาะเลยเนาะ
มันดิซื้อไปเรื่อยเองตัวนี้เฮ้ย
ไม่นั่นเลยใบเลื่อย
บ่ไปเรื่อย
แล้วก็จะมีไอตัวนั้นมัน
โอ้นี่ดิโอเค
ราคา
3,190
3,190รับประกันด้วยนะครับ
รับประกัน 2 ปี
รับประกัน2 ปีนะครับก็
มีแบต2ก้อน
ให้แบตเตอรี่มา2ก้อนนะครับ
แบตเตอรี่ จุไฟ
ดูงานซิ มากิต้าแท้หรือเปล่า น่าจะ
นี่ครับนี่
เป็นมากิต้าแท้อยู่นะครับ
แท้ครับเพราะว่าติดอันนี้อยู่
โอ้ราคาก็ถือว่า น่าใช้นะครับ 3,000 พร้อม รับประกัน2 ปีนะครับ ก็เอามาตัดแต่งกิ่งไม้ ในรั้วในสวน ไฟฟ้าเอ้ยไฟฟ้าเนาะไฟฟ้า ไม่ต้อง ใส่น้ำมันเครื่องใช่ไหมใส่ไหม
ไม่ใช่
เป็น ไม่ใช่ อย่างนี้ คือนั่นแหละ มันจะมีตัวรองอีกนี่ แต่ตัวเอาโซ่ใส่ก่อน ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จทดลองใช้ดูนะครับ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวขอพักไว้ก่อน
รอประกอบก่อน ในกล่องก็จะมี คู่มือมาให้นะครับคู่มือมาให้แล้วก็เครื่องมือประแจนะครับสำหรับ ใช้ขัน
ตัวนี้คือตัวชาร์จ
แล้วก็ แบตเตอรี่ 2ก้อนแล้วก็มีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มา1ชุด
โซ่
แล้วก็มีโซ่มา1ชุดนะครับก็
มีกุญแจไขควงหัวแฉกกับกุญแจ
เท่าที่ดูแล้ว น่าใช้ครับน่าใช้ครับ ไม่ถือว่าแพงนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ของมากิต้า
เคยใช้สว่านมาแล้ว
ก็รับประกัน2 ปีเต็มนะครับคือ ถ้าไม่เอาประกันก็จะถูกกว่า อีกนิดหน่อยนะครับ ก็เพิ่มประกันไป หลักร้อย200นะครับก็ได้ประกัน2 ปีนะครับ ประกอบก็ไม่น่าจะยากนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวจะลอง ตัดดูนะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จก็
ใส่น้ำมันเครื่อง
ประกอบก็ไม่ยากนะครับ ก็ใส่น้ำมันเครื่องไปเรียบร้อยนะครับมีน้ำมันเครื่องต้องใส่นะครับต้องใส่ ตอนนี้ก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเอาไปลองใช้งานดู ก็ต้องขอถอนคำพูดนะครับดูแล้วไม่น่าจะเป็นของแท้ของมากิต้านะครับ น่าจะเป็นของเลียนแบบนะครับ เพราะถ้าเป็นของแท้น่าจะแพงกว่านี้หลายเท่า สวิตช์ดิมันน่าจะมีโอ้ย โอเค ไปลอง เสียงนิ่มดีครับเสียงนิ่มดี ก็ น่าจะสมควรแก่เหตุอยู่ มีแล้วจะหาที่ตัดจะหาไม้ตัดได้ไหม <laughs> แต่งมะยมบ่ Work work ว่าเบิ่งมุมกล่องได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเอาเรือมาตัดขอกัน
อันนี้ต้องใส่ต้องขึ้นกระไดครับเพราะว่าจะตัด
โอ้จะตัดมันบ่ไปเอากระไดมา
ตัวนี้ก็ อันนี้มันเป็นกิ่ง
กิ่งนี่ก็หนาวออกอยู่
เกินความต้องการนะครับ
เสียงนิ่มครับเสียงนิ่มดีมาก ใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องยุ่งยากกับการเอาสายไฟมา ก็เหมาะนะครับกับการแต่งกิ่งไม้
ก็ขอพักก่อนไปเอากระไดมาตัดนะครับ
โอเคผ่านครับถือว่าผ่านนะครับ ใครที่เห็นแล้วสนใจจะสั่งก็ ลองพิจารณาดูนะครับแต่ไม่รับประกันว่าเป็น
ไม่ สนับสนุนไปซื้อร้านดีกว่า
ไปเลือกซื้อที่ห้างเราจะได้ของตรงสเปคนะครับไอ้นี่ถือว่าไม่ตรงสเปค